นี่ดูพวกมาริโอเขาซิปถูกต้องมอไองม่ช่างช่างช่างห<อ>ล่อขนาดนี้ลูกเอ้ย<อ><อ>แบบเนี้ยเขาเรียกว่าหล่อลากดินขยายโอฝากขอบคุณยายนวลกับซิสออนด้วยนะครับที่ให้ความเอ็นดูกับโอนะครับย้ายนะครับโอว่าสาวๆนี่ต้องสวยเหมือนยา่ยาญาแน่นอนนะครับหลอ่อจนตาแทบอดแน่ความหล่อจะทำให้ตาบอดได้เองคงบอดตั้งแต่ครั้งแรกที่เองเห็นเขาแล้วล่ะ ตั้หล่อชิมากิโอไปได้ฝากได้นอัซิ์ออนอย่าลืมติดตามละครของโอเรื่องใหม่ด้วยนะครับคือเธอนะครับแล้วก็ใครบอกว่าตั้ไม่หล่อครับโอบอกเลยว่าเราหลอก,กันคนละทางนะครับฝากติดตามละครพฤษภาธันวารักแท้แค่เกิดก่อนนะครับทางช่อง3กด33ทุกวันพุธพุหัส20 30มนาทีครับร ผมริวชิรวิทย์นะครับคือริวถึงพี่โอมาตอบก็ราะอะไรรู้สึกว่าหมดใจมาตอบกลับไม่ไหวครับก็อยากจะบอกพี่โอว่าขอบคุณนะครับที่ติดตามละครเรื่องพฤษสภาธันวารักแท้เกิดก่อนครับผมแล้วก็อยากจะบอกว่ายายนวลกับสิตอ่อนนี่คือคลั่งพี่โอมากๆเลยครับอย่างตัวตามมาเช่นกันครับที่ติดตามชื่นชมละครพีแล้วก็ฝากด้วยนะครับพฤษสภาธันวารักแท้เกิดก่อนทุกวันพุธพุ่เรื่องหัดสองทุ่มครึ่งทางช่องสามกดลิฟสามครับฝากด้วยครับ